คนที่เกิดปีชวดครับในปี 2569 นี้นะครับ เส้นทางดวง คือจะมีความโดดเด่น มีความรุ่งเรืองมีตำแหน่งมีหน้าที่อำนาจบารมี มาแบบ พุ่งเลยนะครับแต่ว่ามีบางจุดมีบางเรื่อง ที่อาจจะเป็นปัญหา ที่ต้องระวังนะครับ รายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีชวดครับคลิปนี้ก็มาเรื่องดวงคนปีชวด ในปี 2569 นะครับที่กำลังจะมาถึง หมอฮักก็จะมาวิเคราะห์ดวงให้ฟังเป็นแนวทางแบบกว้างๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ควรระวังสำหรับคนปีชวดนะครับ เข้ามาดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับและก็อย่าลืม ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับสิ่งที่ดีก็เอาไปเป็นแนวทางเป็นกำลังใจเสริมกำลังใจให้กับท่าน อะไรที่ควรระวังนะครับก็จะได้ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคหรือว่าเจอปัญหาเจอเรื่องยุ่งยากอะไรเราก็จะได้มีแนวทางที่จะ ผ่านได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็ตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าดวงคนปีชวด ในเรื่องงานเงินความรักอุปสรรค ในปี 2569 เป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของงานนะครับเส้นทางการงาน มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีดาบนะครับราชินีดาบนั้นเป็นบทบาท หน้าที่การงานการดำเนินชีวิตที่น่าจับตามองของสุภาพสตรี ชาวปีชวดนะครับคือองค์ประกอบคือความเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแก้ไขปัญหาแบบมีความคิดตัวเองนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งจุดดีและจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังบ้างนะครับคือบางทีถ้ามีใครแนะนำถ้ามีคนคอยชี้แนะก็ต้องควรจะรับฟังด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเดียวนะครับแต่องค์ประกอบของดวงนั้นคือแนวโน้ม ท่านจะได้คิดทำตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม และก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ ทำได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับคือมีอุปสรรคแต่ว่าจะผ่านได้ด้วยสติด้วยปัญญาความรู้ความสามารถที่มีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ไม้เท้านะครับอันนี้เรื่องของงานการติดต่อการประสานงานนะครับ ก็ควรจะระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการประสานงานก็จะกลายเป็นการประสานงานได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลต้องมีไม่ว่าท่านจะติดต่อกับใครก็ตามนะครับระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับรอบคอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับระมัดระวังไม่ว่าท่านจะดูแลลูกน้องอาจจะมีส่วนลูกน้องพนักงานเกิดความขัดแย้งเราต้องรีบแก้ไขปัญหาให้อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับถ้าติดต่อกับใครก็ต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น The Sun อันนี้เด่นนะครับ เด่นในเส้นทางของการงานการที่ท่านจะได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญมาทำนะครับ คือ สามารถพลิกสถานการณ์ได้ด้วยนะครับคือบางคนเจออุปสรรคเจอปัญหา เจอเรื่องที่มัน แย่ๆนะครับท่านยังมีช่วงเวลาที่สามารถผ่านอุปสรรคได้ เรื่องของงานก็จะมีความโดดเด่นขึ้นตำแหน่งงานใหญ่โตรับผิดชอบมีหน้าที่อะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิม นะครับและ ส่วนการ บริหารต่างๆก็จะโดดเด่นขึ้นมาคนที่มีหน้าที่ปกครองคนอื่นดูแลคนอื่นก็จะเด่นด้วยคำว่าบารมี ชื่อเสียงมีคนยอมรับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับคือโดดเด่นรุ่งเรืองตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น หรือก็มีช่วงเวลาของการติดต่อเดินทางไกล ไปต่างประเทศติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับก็จะเป็นเรื่องที่โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับใครทำธุรกิจที่มันข้ามไปถึงต่างประเทศก็จะมี โอกาสที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้อง ดูดีๆด้วยนะครับคือ The Sun เนี่ยก็มักจะทำอะไรตามใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าเชื่อมั่นในตัวเอง ก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะเป็นปัญหา ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องลดตรงนี้ลงไปบ้างนะครับคำว่าทิฏฐิคำว่าการเอาแต่ใจตัวเองอะไรเหล่านี้นะครับที่เราควรจะปรับปรุงก็จะเป็นแนวทางที่ดีด้วยครับ ประการต่อมามาดูเรื่องที่2นะครับเรื่องการเงิน เส้นทางการเงินนะครับมาเริ่มต้นจากเฮโลแฟนพระสังฆราชนะครับอันนี้มาเป็นแนวทางเป็นข้อคิด เป็นการส่งเสริมด้วยก็ได้นะครับคือผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์บุญกุศล การเรียนรู้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และก็สร้างสิ่งดีๆ ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ชาวปีชวดนะครับ ได้รับกับโอกาสที่ดีนะครับอาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องงานและก็เชื่อมโยงถึงเรื่องการเงินรายได้ด้วยนะครับคือมีแนวโน้มจะได้รับเงินมีแนวโน้มจะมีโชคลาภผ่านอุปสรรคแล้วก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีบุญกุศลส่งเสริมด้วยนะครับก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของการเงินการดำเนินชีวิตถ้าเจออุปสรรคก็จะผ่านอุปสรรคได้ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็คือเป็นข้อคิดแนวทางด้วยว่าในช่วงปี 2569 นี้นะครับก็ต้องเตือนกันไว้บ้างนะครับอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับคือเรานะมีโอกาสรวยแต่ว่าก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆยังมีอุปสรรคนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับเป็น แฮงแมนนะครับคนอยู่ในลักษณะที่ห้อยศีรษะลงมาด้านล่างนะครับอันนี้คือการพลิกกลับเปลี่ยนแปลง สถานะ ชีวิตนะครับสถานะการดำรงชีวิตสถานะของการงานสถานะของการเงิน แบบที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงนะครับอันนี้ถ้าบุญส่งวาสนาเสริม ท่านวันนี้อาจจะอดอดอยากอยากแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่งได้ ในขณะเดียวกันนะครับคนที่ มีทรัพย์สินมีรายได้ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตไม่รอบคอบพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงกลับมาสู่ความยากไร้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแฮงแมนนี้นะครับก็คือการพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตค่อนข้างจะเยอะ คนปีชวดควรจะระวังนะครับก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์มีการสร้างจิตสำนึกหรือว่าเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ประมาทในการที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหารับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแบบรวดเร็วด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ก็คือเป็นอัศวินถ้วย ก็ต้องรอบ้างในบางเวลานะครับ จะทำอะไรก็รอบคอบใจเย็นๆสุขุมนะครับเป็นแนวทางที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของงานและการเงินด้วยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่3กันนะครับชาวปีชวดความรักจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมี Devil เข้ามานะสำคัญเหมือนกันนะครับเจ้าตัว Devil นี้นะครับถ้าไปแทรกอยู่ตรงไหนก็ มาพร้อมกับความวุ่นวายมาพร้อมกับความรู้สึกไม่ดีนะครับประเด็นความรักคนปีชวดในปี 2569 ยังต้องเจอปัญหานะครับอาจจะเป็นหาความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันปัญหาที่มีตัวแทรกมีคนเข้ามาแทรกแซงความรักไม่ปกติ เกิดการปกปิดข้อมูลเกิดการปกปิดความรักบางเรื่องบางอย่างมันเบี่ยงเบนมันผิดประเภทมันซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวัง คิดจะคบกับใครนะครับก็ต้องตรวจสอบที่ไปที่มาของคนคนนั้นให้ดีว่ามีเบื้องหลังเป็นอย่างไรมีใครอยู่หรือเปล่ามีใครเข้ามาแทรกแซงกันบ้างหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องเป็นแนวทางอีกประการนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2เรื่องความรักเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับนี่คือการเริ่มต้น ของความรักก็ยังมีโอกาสนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะมีความรักอยากจะเริ่มต้นความรักกับเขาสักทีรอคอยมานานประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องดูเดวิลด้วยนะครับว่ากำลังคบกับใครเขาคนนั้นเป็นอย่างไรมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไรบ้างนะครับการเริ่มต้นก็ต้องตรวจสอบนะครับแต่ว่าโอกาสของการเริ่มต้นที่ดียังมีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เรื่องความรักนะครับเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้ในครอบครัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนอกเหนือจากงานประจำรายได้ประจำที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทักษะก็สำคัญมีโอกาสที่จะได้นำมาปรับใช้สร้างอาชีพเสริมเข้ามาในครอบครัวของท่านนะครับก็จะทำให้การเงินของท่านดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะทำให้ครอบครัวมี เงินมีรายได้มีทรัพย์สินมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมามาดูเรื่องของอุปสรรคเรื่องของแนวทางการแก้ไขการดำเนินชีวิตคนปีชวดนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5ดาบนะครับก็เป็นอุปสรรคเป็นแนวทางเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับสำหรับ5ดาบ คนบางคนนะครับก็จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวปีชวดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ แบบว่าบางทีเราก็คิดไม่ถึงนะครับเสียงานผิดพลาดเกิดความขัดแย้งเกิดการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็เสียเงินแบบไม่ควรจะเสีย ชื่อเสียงแบบมีใครนินทาใส่ร้ายดิสเครดิตประมาณนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจดูดีๆในเรื่องของคนด้วยนะครับว่าเข้ามาแบบไหน อะไรประมาณนี้นะครับตรวจสอบดีๆป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ถ้วยด้วยนะครับ4ถ้วยก็เรื่องความรักนั่นแหละยังไม่สมหวังนะครับ คือบางทีเราอาจจะคาดหวังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งจากคนรักจากความรักนะครับก็มักจะไม่เหมือนที่คิดนะครับอาจจะมีความกังวลมีความเครียดมีความทุกข์ตามมาด้วยนะครับบางทีก็ต้องแยกแยะสิ่งที่ดีกับสิ่งที่รอคอยนะครับสิ่งที่ได้รับกับสิ่งที่ ไม่ได้รับนะครับบางทีอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาอยู่ด้วยแต่บางทีนะครับก็คือใจมันไม่ถึงใจมันเป็นไปแบบนั้นมันมัวแต่กังวลมัวแต่มีความเครียดอยู่ก็อาจจะมองข้ามอะไรดีๆไปก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เรื่องของอุปสรรคแนวทางนะครับมี2ดาบเข้ามาด้วยนะครับ2ดาบคือการเจรจาการสื่อสารการตกลงการติดต่ออาจจะมีคนที่กำลังติดต่ออยู่แดนไกลๆนะครับเป็นต่างจังหวัดเป็นคนละที่ห่างไกลกันเป็นหลายๆกิโลหรือว่าห่างไกลกันคนละประเทศก็สามารถติดต่อกันได้รวดเร็วขึ้นนะครับ2ดาบคือการสื่อสารแต่ว่า ในท่ามกลางความรวดเร็วนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจความสับเพร่าหรือไม่ก็เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นประมาณนี้เข้ามาด้วยนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้เกิดความขัดแย้งเกิดการทะเลาะวิวาทได้เกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับท่ามกลางความรวดเร็วในการติดต่อก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่ไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพิ่มเข้ามาว่าแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเป็น3เหรียญนะครับโอกาสของการเงินโอกาสของการงานโอกาสของคำว่าโชคลาภเปิดกว้างนะครับสำหรับชาวปีชวดในปี 2569 นะครับ งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นงานเข้าตลอดปีมีเงินใช้ตลอดปีเงินไม่ขาดมือมีโชคลาภเข้ามาตลอดอันนี้น่าสนใจนะครับและมีสัมผัสพิเศษมี sixth sense ด้วยคือรู้วิธีการหาเงินรู้วิธีการสร้างรายได้และก็รู้เรื่องว่าโชคดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษด้วยนะครับนำไปปรับใช้นำเป็นแนวทางได้ครับ สรุปดวงคนปีชวดในปี 2569 นะครับการงานแนวทางที่ดีคือโดดเด่น มีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีการงานที่มั่นคงขึ้นได้ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับเรื่องของการเงินยึดในแนวทางของการเรียนรู้โชคลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับการงานระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอาจจะมีใครบางคนมาทำให้เกิดข้อเสียหายผิดพลาดได้นะครับและก็จะตัดสินใจอะไรก็ต้องรอบคอบหนักแน่นระมัดระวังนะครับการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตค่อนข้างจะเยอะต้องรอบคอบระมัดระวังสร้างบุญกุศลไม่ประมาทนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมีการปกปิดมีความลับเกี่ยวกับความรัก หรือไม่ก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักด้วยนะครับการเริ่มต้นความรักก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนเรียนรู้อดทนในเรื่องความรักนะครับจุดเด่นคือรายได้การเงินยังดีนะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมเข้ามาตลอดด้วยเส้นทางการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นไม่ว่าลูกค้าไม่ว่าคนที่ท่านติดต่ออยู่ที่ใดก็ตามคนรักของท่านอยู่ที่ใดก็ตามนะครับใช้สื่อได้รวดเร็วขึ้นตกลงตัดสินใจอะไรขอให้รอบคอบหนักแน่นใจเย็นๆนะครับและก็ระมัดระวังความขัดแย้งเสียหายจากบุคคลอื่นระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วระมัดระวังเรื่องของความรักที่อาจจะยังมีตัวแปรตัวแทรกนะครับส่วนโอกาสดีเยี่ยมคือมีงานเข้าตลอดปีมีเงินใช้ตลอดปีมีโชคลาภเงินไม่ขาดมือโอกาสมีมาเรื่อยๆนะครับ เอาละครับพี่น้องชาวปีชวดครับวันนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องดวงแบบเป็นแนวทางกว้างๆว่าปี 2569 ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับสิ่งใดดีก็นำไปปรับใช้อะไรที่ควรระวังก็จะได้ไม่ประมาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวปีชวดเริ่มต้นปีใหม่ด้วยคำว่าสดใสรุ่งเรืองก้าวสู่จุดใหม่ที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมทรัพย์สินรายได้ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยความรักก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพขอให้ปลอดภัยแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ